เรียบร้อยอาร์เซนอลจัดการนิวคาสเซิลให้เรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ToNCe Channel ครับ ก็สุดท้ายก็คืออาร์เซนอลก็จัดการนิวคาสเซิลได้นะ แล้วก็ทำให้นิวคาสเซิลยังหยุด อยู่ที่เดิมนะครับ ยังไม่สามารถ แซงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ไปอีกนะ ยังไม่ได้สามารถเออ ไม่ใช่สิ ยังไม่สามารถทิ้งห่างแมนยูไปได้ แล้วก็อาร์เซนอลก็ไล่จี้แมนเชสเตอร์ซิตี้อีกแล้วนะ โอ้ก็ยังมันในการลุ้นแชมป์อย่าเพิ่งประมาทอาร์เซนอลนะยังประมาทไม่ได้ เพราะว่า บอลอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะ บอลลูกกลมๆ แล้วก็ มันต่างกันแค่นิดเดียวอะคือ แมนเชสเตอร์ซิตี้จะพลาดไม่ได้เลย แล้วก็แมน แมนยูก็ยังสนุกอยู่ในการลุ้น ตำแหน่งอันดับสามอันดับสี่กับนิวคาสเซิลแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยก็ตามมาติดๆนะครับ แล้วก็คืออาร์เซนอลเนี่ย ไล่จี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เหลือหนึ่งแต้มโอ้โห ถึงแม้จะแข่งมากกว่าหนึ่งนัดนะครับ แต่มันก็ต้อง ใจช่วยนะ ดีใจแทนแฟนอาร์เซนอล คือสู้ได้สมศักดิ์ศรีแล้วก็ ถึงแม้ว่าเล่นแบบนี้มันเหมือนว่า เหมือนทีมที่เป็นต่อมาเล่นกับนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลไม่ได้แบบฟอร์มแย่ขนาดนั้นนะ คือยังฟอร์มดีอ่ะนิวคาสเซิลแต่ว่าพอมาเจอกับอาร์เซนอลก็สู้อาร์เซนอลไม่ได้ สมกับจึงเป็นทีมลุ้นแชมป์อ่ะพูดตรงๆไง คือวันนี้นิวคาสเซิลก็แพ้อาร์เซนอลไปสองประตูต่อศูนย์อาร์เซนอลก็ได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่สิบสี่จากมาร์ตินโอเดการ์ดแล้วก็นาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดก็ได้ประตูทิ้งห่างสองประตูต่อศูนย์ลูกที่ฟาเบนแชร์นะครับทำเข้าโกลตัวเองก็ทำให้อาร์เซนอลจบเกมชนะนิวคาสเซิลสองประตูต่อศูนย์ดีใจกับแฟนอาร์เซนอลด้วยครับ แล้วก็ยังไงแฟนนิวคาสเซิลก็ไม่ต้องเสียใจนะแล้วก็ มาลุ้นกับแมนยูต่อก็ขับเคี่ยวกันแย่งอันดับสามด้วยกันนะครับจบเกมนี้อาร์เซนอลมีแปดสิบเอ็ดแต้มแล้วก็แข่งสามสิบห้านัดเลยแค่สามเกมสำหรับอาร์เซนอล แล้วก็ส่วนนิวคาสเซิล แข่งสามสิบสี่นะครับมีหกสิบห้าแต้ม ก็ยังอยู่อันดับเดิมอยู่อันดับสามอยู่แต่แมนยูกำลังจะแข่งแล้วเดี๋ยวแมนยูแข่งเนี่ยถ้าแมนยูชนะเนี่ยแมนยูแซงนะ แต่ถ้าแมนยูไม่ชนะแมนยูก็ยังอยู่อันดับเดิมนะครับก็สูสีโอ้โหอันดับสามเนี่ยสามสี่แย่งกันมันนิวคาสเซิลแมนยูลิเวอร์พูลสเปอร์เนี่ยโอ้ ก็ สุดท้ายแล้วก็คือ ก็ยังมันอยู่ดีครับพรีเมียร์ลีกช่วงท้ายๆเนี่ยไม่เหมือนหลายปีที่ผ่านมานะ ปีนี้ลุ้นกันมันนะครับก็ โอเคแฟนอาร์เซนอลก็ดีใจด้วยแล้วก็นิวคาสเซิลก็ไม่ต้องเสียใจนะครับแฟนนิวคาสเซิลก็ ลุ้นกันต่อนะก็จะประมาณนี้ในคลิปนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูคู่แมนยูต่อเลยนะครับแล้วก็ ใครที่ชอบคลิปนี้เข้ามาดูก็ฝากหน่อยครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องToNCeหน่อยนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้แล้วก็ใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ข้างล่างได้นะครับผมอาจจะไม่ได้ตัดนะคลิปนี้ ก็สั้นๆแค่นี้แหละนะไปก่อนนะสวัสดีครับ